นิมนต์ครับ
ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน ระเบียงบุญเมตตาธรรมค้ำจุนโลก วันนี้มีญาติโยม หลายท่านในช่วงเช้าก็ได้เข้ามาช่วยกันจัดภัตตาหารถวายพระ ส่วนหนึ่งก็เข้ามาช่วยกันจัดชุด ของแห้งเพื่อจะช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมจังหวัดสิงห์บุรี และอำเภออินบุรี ซึ่ง วันพรุ่งนี้วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ในช่วง เที่ยงเที่ยงเราก็จะเดินทางออกจากวัดมหานภารามนำถุงยังชีพจำนวน สองร้อย ชุด ข้าวกล่องจำนวน ห้าร้อย กล่อง ลงพื้นที่ จังหวัดสิงห์บุรีและอำเภออินบุรี มีทั้งหมด เจ็ด หมู่บ้าน โดย มีเจ้าวาดวัดประโชติการามเป็นผู้ประสานงานให้ ก็ขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ที่ได้รับฟังรับชมคลิปวิดีโอ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สอง ท่านใดที่ มีศรัทธาอยากจะร่วมเดินทางในการไป มอบถุงยังชีพข้าวกล่องให้กับพี่น้องชาวจังหวัด สิงห์บุรีที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วม ก็เข้ามาร่วม กับคณะระเบียงบุญเมตตาธรรมค้ำจุนโลกได้ในวันพรุ่งนี้เราก็จะออกเดินทางก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านนะ
เอาละเชิญตามสบายเลยครับ เออ ดูจัดการกำลังจัดการใหญ่เลย อ่าแย่งกันใหญ่เลย บุญนั้นยิ่งใหญ่ครับเนี่ยพรุ่งนี้จะไปแจกที่ไหนกันเนี่ย จะไปแจกที่ไหน สิงห์บุรีใช่ไหม
สองร้อยขวด
โอ้โหสองร้อยขวดเหรอสาธุของพี่เล็กใช่ไหม
จ้า
โอ้โห
ช่วยกันรวมๆกันหลายๆเจ้า
โอ้โหสาธุอืม เออใช่ใช่ใช่ อ่ากราบนมัสการพระอาจารย์ ครับโอ้วันนี้มาช่วยกันน่าดูเลยอ่าพระอาจารย์คุยมั่ง
สี่ร้อยขวดปลากระป๋องเท่าไหร่
ครับ อืม
มาเยอะจังจริงอ่ะ
เดี๋ยว อ่าพูดอะไรหน่อยแล้ว
นี้เราจะรวมตัวไปแจกเจ็ดหมู่บ้านนะคะของจังหวัดสิงห์บุรีกับอินบุรีข้าวกล่องละข้าวกล่องข้าวกล่อง ห้าร้อยค่ะแม่ครัวนี่แม่ครัว
อันนี้แม่ครัว
แม่ครัวใหญ่
โอ้นั่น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  เออ อ่าก็เล็กพูดหน่อยดิ
แล้วแล้ว นี่รวมตัวกันนะคะ
เออ
ไม่ได้ยินเสียงพี่เล็กเลยค่ะ
เออนั่นแหละโอ้โหสาธุสาธุอาทุกทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยนะ พระรามสองครับสาธุสาธุครับสาธุ สาธุสาธุครับเดี๋ยวไปช่วยกันดูในคลิปนะแล้วก็ไปช่วยกันแชร์ อืมครับครับ